อีกหนึ่งกำลังเสริมที่มาทั้งความช่วยเหลือและเสียงเพลงก็คือนะคะลูกทุ่งหญิงคนดังหญิงทิติการค่ะไปกับมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดาจัดทำข้าวกล่องและนำข้าวสารพร้อมด้วยของใช้ไปมอบให้พี่น้องชุมชนชาวบ้านสันกับตองใต้กว่าสามร้อยครอบครัวโดยน้ำเพิ่งเริ่มลดลงค่ะชาวบ้านก็กำลังฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านกันล่าสุดบ่ายวานนี้นะคะบุ๋มปนัดดาบอกข่าวดีว่าเนื่องจากสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วทางมูลนิธิจึงขอปิดโรงครัววัดช่างเคียนอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังจากแจกข้าวในจังหวัดมาแล้ว
ต้องมีความเสียสละแค่ไหนอะคิดดูแล้วกัน
สองหมื่นเจ็ดพัน กล่องค่ะ และอีกเรื่องที่ได้ชี้แจงก็คือเรื่องยอดรับบริจาคนะคะบุ๋มปนัดดาโพสต์ใน Facebook ว่าในรอบนี้บุ๋มได้มาประมาณ สามสิบ กว่าล้านไม่ใช่ร้อยล้านอย่างที่คนเข้าใจกันซึ่งใช้เป็นรายจ่ายฟื้นฟูโรงเรียนมากกว่า แปดสิบ แห่งฟื้นฟูถนนปรับปรุงสภาพบ้านด้วยรถขุดรถไถรถหกล้อทำพนังดินกั้นแม่น้ำแจกเงินให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตอนลงพื้นที่รวมไปถึงค่าอุปกรณ์ค่าช่วยเหลือคนมาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมมอเตอร์ไซค์จิตอาสาล้างบ้านนอกจากนี้ยังสนับสนุน ยี่สิบ โรงครัวทำอาหารไปแล้วร่วม หนึ่งแสนห้าหมื่น กล่องค่าน้ำมันค่าซ่อมเรือรับส่งผู้ป่วยซื้อโลงเคลื่อนย้ายศพบุ๋มบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนสัญญาจะทำให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนผิดหวังสมกับที่ทุกคนไว้ใจโดยตอนนี้สิ่งที่ยังจำเป็นก็คือการฟื้นฟูบ้านเรือนผู้ประสบภัยซึ่งต้องเจอกับโคลนทับถมสูงค่ะ